สวัสดีครับ ตอนนี้ผมออกมาข้างนอกบ้านนะฮะ หลังจากที่เก็บตัวอยู่ในบ้านนานนะครับ ช่วงนี้ล็อกดาวน์นะครับนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่นะครับ ประตูบรันเดนบวร์ก หรือว่าภาษาเยอรมันเรียกว่าบรันเดนเบอร์กทัวร์นะครับ ก็เป็นประตูเมืองเก่าสมัย สมัยศตวรรษที่สิบแปดมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ เนี่ยฮะ ใครอยากจะรู้ประวัติก็เข้าไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวเขามาเช็คอินกันนะฮะ เป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงมากนะครับ เป็นแลนด์มาร์คประจำเมืองเบอร์ลินเลยนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้มานะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่นักท่องเที่ยวนะฮะ <laughs> บ้านผมอยู่นี่นะ ผมมานี่ครั้งที่สองแล้วฮะ ที่มาที่นี่นะฮะ ครั้งแรกก็มาตอนที่มาเที่ยวเบอร์ลินครั้งแรกตอนนั้น ตอนนั้นหน้าร้อนนะครับ ก็ มาช่วงพอดีเขามีแบบมี parade มีเขาเรียก gay parade ผมไม่รู้นะ ก็คนเยอะมากเลยครับ ตอนนั้นที่ผมมา แต่วันนี้ผมจะมาทำอะไร วันนี้ผมนัดเพื่อนไว้นะฮะ เพื่อจะมาออกกำลังกายกันนะครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว เป็นเพื่อน ชาวไทยนะครับ ก็เป็นเพื่อนชุดเดิมนะฮะ เพื่อนคนไทย นัดกันไว้ผมนัดเขามาเจอกันที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกัน ตอนนี้ข้างนอกฝนตกนะฮะ เมื่อสองสามวันก่อนยังอากาศยังดีอยู่เลยนะ เมื่อวานอากาศประมาณยี่สิบสององศาโอ้แดดออกเปรี้ยงเลยนะครับ วันนี้นี่คนละเรื่องเลยนะฮะ ฟ้าครึ้มฝนตก เออรอฮะ รอเพื่อนมา ยังไม่มาสักที มาร์ติน โน่นโน่นเจอแล้วเจอแล้ว มาร์ติน มาร์ตินกับโจโจ้ โอ้ยหัวทองหัวทอง เฮ้ยครับ
เป็นไงบ้างพี่
สบายดี
เราไปเตะบอล
รอนานนะปวดปวดเยี่ยวนะอย่าหาที่เยี่ยวกันเลยสัส
บ่ายสาม เยี่ยวเลยเยี่ยวแม่งเลยเดี๋ยว แคปชั่น ฮะนี่ครับคือการไกด์พานำเที่ยวที่เบอร์ลิน ทำไปได้
ตอนนี้นะครับเรากำลัง
วิ่งนะครับ
ไม่ใช่ <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนแผนนะฮะ
ไม่ไม่เปลี่ยน
จากว่าจะมาวิ่งก็เดี๋ยวไปเตะบอลดีกว่า นะ
แค่เดินยังเมื่อย
เตะบอลบ่ายสามเนาะ
แค่เดินยังเมื่อย
เฮ้ยหลบไอ้รถถังรถนั่น รถถัง
แต่แม่งไอ้นี่เกินว่ะดูดิสมัยก่อน รูแค่นิดเดียวรถถัง
อ่าวินวินเทจวินเทจเฮ้ยทำไมรูมันเล็กอะ
รูแค่ รูเล็กมาก อันนี้ปูน้อย
นี่มันคืออะไรวะเนี่ยไออนุสาวรีย์ของอะไรวะเนี่ย
อนุสาวรีย์ชัย
นี่ครับตอนนี้เราไปซื้อของมาทำอาหารกินนะฮะ อันนี้หมูของโจโจ้นะครับ เราจะทำสปาเกตตี้ใช่ป่ะทำสปาเกตตี้
ใช่ใช่สปาเกตตี้เส้นใหญ่
เอาไงมึงทำหรือกูทำ
เอาเลยโซโล่เลย
นี่นะฮะ มารอพักระหว่างจะไปเตะบอล
ก่อนเราจะเตะบอลครับเราต้องดื่มน้ำเพื่อเด็กน้ำเด็ก
<laughs> เกลือแร่
เบลินเบลิน water ครับเบลิน water
<laughs>
โอ้เฮียให้อ้วนพุ่งอ่ะโอ้โหให้อ้วนพุ่งอ่ะ
สวยเลยอ่ะ นี่ครับเล่นเสร็จแล้วกำลังจะกลับบ้านนะฮะ
อ่ะรวมเป็นทุกคนเลยฮะ
อันนี้วิ่งเยอะเข้าหมดครับ
วิ่งเยอะครับมีแต่พุงฮะ
<laughs>
สำคัญนะเขาจะลง YouTube เอาแบบโพฟี่นะ
crossbar
โพฟี่ฮะดูโพ ชนคาน
ชนคานชนคาน โอ้ย ไม่ชนคานไม่กลับบ้านนะ
อะไรนะ
ไม่ชนคานไม่กลับบ้าน
โอ้เอาเมียพ่อผมมาแล้ว
<laughs> เฮ้ย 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 อุ้ย กลับเถอะ เฮ้ย โอ้โหแม่งตะโกน
ใช่สัตว์แม่งใส่หูฟัง
ใครทีโอ เฮ้ย
โลกลับบ้านได้
<laughs>